ในมือจินนี่นี่เขาเรียกว่าน้ำสต๊อก เป็นน้ำสต๊อกที่เราปรุงมาเพื่อสุขภาพคนที่รักษาสุขภาพ ฉะนั้นคุณมั่นใจได้เลยว่าน้ำสต๊อกตัวนี้ของเราเนี่ยจะไม่มีไข่มายองเนสสารกันบูดและไม่มีน้ำตาลที่จะเป็นอันตรายต่อสุขภาพคุณแน่นอน และตัวอย่างน้ำสลัดที่จะปั่นให้ทุกคนดูในวันนี้คือรสชาติของทูน่าพริกไทยดำ
ใช้ซีเล็คทูน่าในน้ำเกลือนะคะและใช้พริกไทยดำเม็ดแบบนี้เลยนะยี่ห้อไรทิพย์และตัวนี้เลยที่บอกไปแล้วน้ำสต๊อกของเราเป็นสูตรพิเศษทำมาเพื่อแบรนด์เจ็ดสีผู้รักสุขภาพโดยเฉพาะอ่ะเพราะฉะนั้นใส่ลงไปเลยนะทั้งหมดนี้ใส่ลงไปเลยเสร็จแล้วเราก็ใส่ทูน่าลงไปเลยนะคะต่อด้วยพริกไทยดำใส่ลงไปเลยแค่นี้เองเติมน้ำมันพืชเลยกินน้ำมันพืชถูกวิธียังไงก็ดีต่อสุขภาพคุณอ่ะเริ่มต้นเลยปั่นใส่ลงไปเลยน้ำมัน น้ำลายไหล ว้าวได้แล้วเรียบร้อยง่ายแสนง่าย
และขั้นตอนต่อไปคือการชิม ว้าว เต็มปากเต็มคำ คุณเอ๋ยอยากให้คุณมากินตรงนี้ด้วยกันเลย มันโคตรจะอร่อย ในตลาดเยอะแยะไปหมดเลยเสื้อเพื่อสุขภาพน้ำสลัดไข่มายองเนสสารกันบูดไม่ใส่ก็มีให้คุณเลือกตั้งเยอะแยะมากมาย เขาออกมาบอกคุณแบบนี้ไหมว่าเขาไม่ใส่ไข่มายองเนสไม่ใส่สารกันบูดเนี่ยแล้วเขาใส่อะไรลงไปแทนพวกนี้มันถึงได้อยู่นาน มันถึงเป็นน้ำสลัดเพื่อสุขภาพเนี่ยออกมาบอกคุณแบบหน้าเต็มๆอย่างนี้เลยเนี่ยว่าเราไม่ใส่ของพวกนี้เลยเพราะเรามีน้ำสต๊อกของเราเป็นตัวพิตัวพิเศษของเราเลยเป็นจุดแตกต่างจากคนทั่วไปน้ำสลัดของเราไม่ใส่สารกันบูดเพราะเราใช้เทคนิคการปั่นที่พิเศษเอามาทดแทนการใส่สารกันบูดยุคสมัยนี้ต้องมีความซื่อสัตย์มีความจริงใจมีความออกมาให้เห็นจังๆเลยว่าแบรนด์ของคุณสินค้าของคุณเนี่ยมันเป็นยังไงมันมีอะไรผสมอยู่มันมีอะไรอยู่ในนั้น เหมือนที่จินนี่ทำให้ดูเนี่ยว่าแบรนด์น้ำสลัดเจ็ดสีเนี่ยมันมีอะไรอยู่ในนี้นะที่ทำให้รสชาติมันออกมาแล้วเจ๋งและมีจุดอะไรนะที่มันแตกต่างกว่าชาวบ้านซึ่งจุดแตกต่างของจินนี่ก็คือน้ำสต๊อกที่ไม่เหมือนใครในโลกโลกานี้แน่นอน เชิญ inbox มาที่สวนเกษตรมนตรีได้เลยคุณจะได้ของดีไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพคุณแน่นอน